แต่
การรอบกองไฟนะครับผม
ทั้งหมดนี้ลูกเสือเนตรนารีมันคือภาพลวงตา นะคะมันคือภาพลวงตา ขอบคุณผบ.ทุกท่านมากขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับสปิริตนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กลับสู่เทวาลัยเชิญครับ
ลูกเสือกองหกเรียกปอที่ตึงด่วนนะคะที่ห้องสมุด
ค่ายลูกเสือนะครับผมที่เสิร์ฟ
ต่อไปนะครับพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว
อยู่ไหนวะ
หาไม่เจอค่ะหา
นกคู่กับท้องฟ้าหอยปูปลาคู่กับทะเล
จ้าจ้า
คู่กับทะเลแม่น้ำคู่จระเข้สันว่าเวมคู่กับใครสันว่าเวมคู่กับใคร นกคู่กับท้องฟ้าหอยปูปลาคู่กับทะเลแม่น้ำคู่จระเข้แม่น้ำคู่จระเข้สันว่าเวมคู่กับใคร ตะบุกบุกแม่นมบัวบาน ตะบุกบุกบุกแม่นมบัวบานที่คอยคะนึงคิดถึงเธอมานานที่คอยคะนึงคิดถึงเธอมานาน ตะวันตะวันจะไปฉันโอยกอง เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกเอ๋ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณแอนรับหน่อยเจ้าดอกเอ๋ยเจ้าดอกพกากรอง